Live Long and Prosper นาฬิกา steampunk ที่ได้อิทธิพลมาจาก Star Trek ระหว่าง Louis Erard กับ Vianney Halter สวัสดีครับ กลับมากับรายการ Watch is it กับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมครับ กับนาฬิกาเรือนนี้ที่ผมไปร่วมงานมาแล้วก็ได้โอกาสซื้อมาเหมือนกันครับ เพิ่งได้ส่งมอบมาไม่นานมานี้เองกับ Louis Erard X กับ Vianney Halter เวอร์ชัน2ครับอ่ะมาอยู่บนโต๊ะกันแล้วนะครับ Vianney Halter เวอร์ชัน2นะ วันนี้ผมก็เลยใส่ Vianney Halter Classic มาด้วยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากให้มาดูเลยครับว่ามันมีกลิ่นอายที่ค่อนข้างครบแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆนะสำหรับรุ่นนี้ เดิมทีเนี่ยผมเคยมีตัวที่เป็น Louis Erard Vianney Halter เวอร์ชัน1มาแล้วนะ หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตนี่หน้าตาแบบนี้นะ ตอนนี้ผมได้เวอร์ชัน2มาแล้วนะครับ ซึ่งเวอร์ชัน2เนี่ยก็ยังเป็น regulator แบบนี้แหละ แต่ว่ามีความพิเศษเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง Vianney Halter เนี่ยเริ่มต้นเป็นศิลปินหรือว่าคนทำนาฬิกาเนี่ยมาตั้งแต่ตอนอายุ 14 ครับ ก็บูรณะนาฬิกามาเรื่อยเปื่อยเลยนะ แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนปี 1998 เนี่ยทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา ภายใต้ชื่อ Vianney Halter แล้วก็ชอบทำมืออย่างนี้นะ ในโลโก้ของแกนะเป็นตัว V ไง แต่ว่าถ้าเกิดคนดู Star Trek เนี่ยก็จะรู้เลยครับว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์นะในหนังเนี่ยหรือซีรีส์ชอบทำมากๆนะครับ
Live long and prosper.
โดยคุณ Vianney Halter เนี่ยแกก็จะมีความคิดแล้วก็ชอบทำงานศิลปะเนี่ยในแนวของ steampunk นะ steam ก็คือพวกเครื่องจักรไอน้ำที่อยู่ในโลกของยุคอนาคตนะเอาไอ้เครื่องจักรไอน้ำทั้งหลายเนี่ยมาทำให้กลายเป็น gadget หรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับมันก็เลยมีอิทธิพลต่อนาฬิกาของเขานะมาดูกันนิดนึงแล้วกันว่ามัน steampunk แค่ไหนนะอ่ะเปิดกล่องกันนิดนึงครับโอเค น่าจะเป็นครั้งแรกๆนะที่เปิดมาเสร็จปุ๊บก็อันนี้ผ้าเช็ดแว่นนะเอ้ยเอาใหม่อันนี้ผ้าเช็ดนาฬิกานะครับที่มันเป็นลาย คล้ายๆกับป่าสนนะข้างในนะครับก็เป็นแบบกระดุมแป๊กๆนะเปิดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับโอเคก็นาฬิกาเป็นแบบนี้ครับจะมีฝั่งนี้ที่เป็นใบ warranty card นะแล้วก็บอกครับว่าเป็น limited edition 1 ใน 178 รุ่นนี้จะมี 2 สีนะ หน้าปัดสีแซลมอนกับหน้าปัดสีเงินนะครับที่มัน invert กันนะเดี๋ยวดูตามรูป แล้วผมก็ซื้อเรือนที่หน้าปัดเป็นแซลมอนมานะครับแล้วก็แต่ละสีเนี่ยจะทำเพียง 178 เรือนนะครับนี่ก็ซื้อไปเมื่อวันที่ 25 December ก็คือวันที่ไปรับนะครับจาก pmt the Hour Glass นะโอเค เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็มีเรียกว่าซองใส่สายนาฬิกานะกรณีที่เราถอดสายนาฬิกาแล้วเราก็เอามาเก็บไว้ในนี้ได้นะครับส่วนของนาฬิกาก็จะถูกบรรจุหรือว่าจัดเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เป็นไงครับ ให้ดูกันก่อนครับว่าเวอร์ชันนี้หน้าตาเป็นยังไงต้องบอกว่า steampunk มากกว่าเดิมอีกนะเรียกว่า DNA ของคุณ Vianney Halter เนี่ยมาครบๆกันเลยทีเดียวจะเห็นได้ว่าคราวนี้มีความแตกต่างจากเรือนรุ่นแรกหรือเวอร์ชันแรกเนี่ยค่อนข้างเยอะในหลายๆมิตินะครับมิติที่1ก็คือว่าความเป็น steampunk นะที่อยู่ที่ bezel ด้านนอกเลยนะแล้วก็มีหมุดเป็น pink gold อยู่ทั้งหมด12ตุ่มนะ12จุดนะแล้วก็ตัวของเม็ดมะยมนะครับที่มีความรู้สึกแบบเดียวกันกับ Vianney Halter ตัว original เลยเพราะว่าตอนนี้นาฬิกาของ Vianney Halter เนี่ยราคาสูงมากครับราคาแบบเป็นล้านขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วทุกรุ่นนะครับแต่ว่าพอเขามาร่วมมือกับ Louis Erard เนี่ยราคามันย่อมเยาลงนะครับเหลือแค่ 200,000 บาทนะมันก็เลยทำให้คนที่ชอบงานของ Vianney Halter เนี่ยสามารถเข้าถึงนาฬิกาของเขาได้ผ่าน Louis Erard นะครับก็มีโลโก้ Louis Erard อยู่ตรงนี้นะประมาณสัก 1-3 นาฬิกานะครับเขียน Louis Erard แล้วก็บริเวณ 7-9 นาฬิกาเนี่ยเขียนว่า Vianney Halter นะครับเดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูนะว่าหน้าตาแบบนี้เทียบกับเรือนเดิมเนี่ยแล้วก็เรือนที่ผมมีด้วยก็คือเรือนคลาสสิกเนี่ยเป็นยังไง ผมขออนุญาตยกให้ดูทั้งถาดเลยนะเพื่อจะทำให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆนะครับเรือนขวาสุดของผมเนี่ยคือเรือนที่เป็น Vianney Halter รุ่นคลาสสิกนะครับเรือนนี้ยังไม่ได้ทำรีวิวนะใครอยากดูก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าอยากดูรีวิวเรือนนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะเรือนนี้อยู่กับผมมาเป็น10 ปีแล้วเรือนต่อมาก็คือ Vianney Halter เวอร์ชัน1นะเม็ดมะยมเนี่ยอยู่ที่บริเวณของ3นาฬิกาเป็น regulator ชั่วโมงนาทีแล้วก็วินาทีนะครับขออนุญาตยกเฉพาะเรือนนี้ขึ้นมานะครับเข็ม blue steel นะครับที่มี shape ลักษณะเดียวกันกับตัว original ฟอนต์ที่ใช้นะครับใกล้เคียงกับตัว original มากๆนะผมเลือกตัวคลาสสิกมาให้เพื่อนๆดูก็เพราะว่าเส้นสายและ DNA เนี่ยที่ใกล้เคียงมากๆนะเหมือนย่อหน้าปัดนี้นะไว้ที่เข็มชั่วโมงแล้วก็เข็มวินาทีนะในลักษณะที่ใกล้เคียงกับ original มากๆที่เป็นทรงคลาสสิกนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเจนมากๆก็คือตัวของพื้นหน้าปัดที่เป็นสีแซลมอนหรือว่าสีที่เราเรียกกันว่าสีทองแดงนั่นเองนะครับมันสอดคล้องกับหมุดที่อยู่ด้านบนแล้วก็เม็ดมะยมครับซึ่งตัวของเม็ดมะยมแล้วก็หมุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาใช้เทคนิคการเคลือบแบบ PVD นะเพื่อทำให้ทองที่เคลือบอยู่เนี่ยมันมีความ shining แล้วก็ไม่เปลี่ยนสี สำหรับตัวเรือนนะครับมีขนาด 43 มิลลิเมตรนะซึ่งเท่ากันกับเวอร์ชันแรกนะถ้ามองด้านข้างบอกเลยครับว่ามันคือตัวเรือนเดิมครับส่วนของฝาหลังนะต้องบอกเลยว่าฝาหลังรอบนี้ทำสวยขึ้นนะเพราะปกติมันจะเป็นเขาเรียกว่าฝาหลังทรงปกติของ Louis Erard แต่คราวนี้เนี่ยเขาปาดให้มันเรียบลงนะแล้วก็มีโลโก้เขียนว่า Louis Erard X กับ Vianney Halter พร้อมกับเขียนว่า Limited One Off 178 ซึ่ง 178 เป็นตัวเลขที่คุณมานูเอลเนี่ยแกชื่นชอบมากนะมันเป็นเลขมงคลของแกละกันเนาะโรเตอร์ข้างใน ตัวเครื่องนะก็มีการขัดนิดหน่อยแล้วกันนะแล้วก็เป็นโลโก้ Louis Erard นะครับผมขออนุญาตตั้งเวลาให้ดูนะวิธีการก็คือดึงเม็ดมะยมให้สุดนะครับแล้วก็หมุนได้เลยนะก็หมุนง่ายๆนะ 10 โมง 10 นาทีนะอันนี้ง่ายๆเลยนะครับช่องนี้เป็นช่องของชั่วโมงนะช่องนี้เป็นช่องของนาทีส่วนเข็มด้านล่างอยู่บริเวณ 4 กับ 5 นาฬิกาเนี่ยจะเป็นของวินาทีการที่เขาขยับ movement นะขึ้นมันเลยทำให้ดูมีเรื่องราวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรือนนี้สามารถขึ้นลานมือได้ด้วยนะไม่ใช่เป็นออโต้แต่เพียงอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอเขย่านิดนึงแล้วกันเพื่อให้เครื่องทำงานนะส่วนของสายเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากอยู่ที่ 22 มิลแล้วก็ taper ลงนะหรือว่าสอบลงเนี่ยอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรพร้อมกับโลโก้ Louis Erard นะครับข้างหลังก็เขียนบอกนะครับว่าเป็นสายของ Louis Erard ขนาด 22 มิลนะใครที่ต้องการสายเล็กกว่านี้หรือสั้นกว่านี้ก็สามารถสั่งได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมเห็นสายแล้วผมไม่ค่อยถูกใจนะมันเป็นสายหนังสีน้ำตาลธรรมดาผมก็สั่งสายมาเปลี่ยนเช่นเคยนะแต่ก่อนเปลี่ยนสายขออนุญาตใส่อันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนว่า 43 มิลบนข้อ 6.2 นิ้วของผมเนี่ยมันรู้สึกยังไงโอเคครับใส่ขึ้นข้อแล้วนะกับ Louis Erard X กับ Vianney Halter เวอร์ชัน2นะครับที่มีความเป็น steampunk มากๆนะบอกเลยครับว่าใส่แล้วรู้สึกแบบโอ้โหเต็มตาเต็มใจมากเพราะว่าขนาดถึง 43 มิลลิเมตรนะครับส่วนของสายเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าแม่ผมไม่ค่อยถูกใจเลยอะก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสายนิดนึงแล้วกันนะครับเปลี่ยนสายนะเนื่องจากว่าสายเป็นแบบ quick release นะครับแต่ว่าจะเห็นว่ามันเป็นแบบโค้งด้วยนะครับไม่ใช่แบบ spring bar แบบตรงๆนะครับอันนี้มันเป็น spring bar แบบโค้งเพราะสายเขาเป็นแบบโค้งแล้วผมก็สั่งตัดสายมาครับเป็นสายไซส์ผมเหมือนกันนะแล้วก็มีขนาด 22 เหมือนกันเนื่องจากว่าหน้าปัดเนี่ยเขาเป็นสีแซลมอนนะตัวเข็มเนี่ยเป็นเข็มสีน้ำเงินผมเองก็รู้สึกว่าถ้าสั่งสายมาเป็นสายสีน้ำเงินด้วยเนี่ยน่าจะเข้ากับนาฬิกาซึ่งสายเนี้ยผมสั่งตัดมาเป็นพิเศษเพื่อให้มันเป็นแบบโค้งด้วยนะครับนี่เป็นยังไงล่ะ เปลี่ยนสายแล้วเป็นสายจระเข้นะครับต้องบอกเลยว่าดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะสำหรับผมนะใครชอบไม่ชอบฝากคอมเมนต์มาบอกนิดนึงแล้วกันนะว่าสายหลังจากเปลี่ยนเป็นสายจระเข้สีน้ำเงินแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงนี่ครับสายจระเข้อันใหม่ที่ผมเปลี่ยนแล้วนะช่วยทำให้นาฬิกาดูมีมิติมากขึ้นไหมนะจริงๆสั่งสายอีกสีหนึ่งมาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าคิดว่าคงจะไปกับสีนี้แหละเพราะสีน้ำตาลเนี่ยอาจจะดู conservative ไปนิดนึงนะผมต้องการสายหนังที่มันเป็นหนังแก้วที่มันดูเงาๆนิดนึงนะจะได้เข้ากับหน้าปัดโอ้เรียกว่าเต็มตาเต็มใจจริงๆนะจากเดิมที่เคยใส่นาฬิกาเรือนเล็กของ Vianney Halter นะครับมาเจอเรือนนี้นี่ เรียกว่าโอ้โหใหญ่ตุ้มตามอ่านเวลาได้อย่างง่ายดายอาจจะเหมาะกับอายุด้วยมั้งเพราะช่วงนี้อายุเริ่มเยอะมากขึ้นเรื่อยๆครับสายตายาวก็เลยคิดว่าแบบนี้ก็อ่านง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ยผมเนี่ยพูดชมเยอะแยะไปมากมายนะเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยชอบ Vianney Halter มากๆนะก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหพอตอนเห็นเนี่ยชอบไปหมดนะหน้ามืดตามัวโดนป้ายยาตัวเองไปที่เรียบร้อยแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่ไม่ถูกใจเหมือนกันนะเรื่องแรกที่ไม่ถูกใจคือขนาดเนี่ยมัน43มิลมันใหญ่โตมโหฬารเกินไปครับถ้าเหลือสัก40 39เนี่ยผมแบบโอ้โหชื่นชอบมากๆนะเรื่องที่2คือมันน่าเบื่อไงเนื่องจากว่ามันเป็น regulator มาโดยตลอดผมเข้าใจแหละว่า Louis Erard เนี่ยเขาพยายามที่จะทำนาฬิกาเป็น regulator แต่ว่าบางทีมันก็น่าเบื่อเกินไปนะครับอย่างที่3ที่ผมไม่ชอบเลยก็คือว่าตัวเรือนครับตัวเรือนเนี่ยมันเป็นตัวเรือนตัวเดิมเลยนะอาจจะมี2อย่างที่เปลี่ยนไปก็คือตัวของ bezel ด้านบนนะที่ออกเป็น steampunk กับฝาหลังที่มันเรียบขึ้นนะถ้าเทียบกับตัวเดิมก็ต้องบอกเลยว่าโอเคเห็น2อย่างนี้ก็เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็นั่นแหละถึงจะบ่นขนาดไหนผมก็ซื้อมาแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับกับนาฬิกาเรือนนี้ Louis Erard Collaboration กับ Vianney Halter เวอร์ชัน2 steampunk สุดๆไปเลยครับชอบไม่ชอบฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบนาฬิกาแนวนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง Crazy Dial และ Benyiam Channel แล้วกลับมาพบกับรีวิวนาฬิกาในรายการ Watch Is It พบกันได้ทุกวันอาทิตย์ครับสวัสดีครับ